เฮ้ มีนกเกาะอยู่บนระเบียงงั้นเหรอ ฉันต้องใจเย็นเข้าไว้ นะนั่นมันเป็นนกเค้าแมวหรือเปล่า ทำไมมันถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะ เอ๋ ดูเหมือนว่าเท้าของมันจะได้รับบาดเจ็บ ถ้าฉันจะรักษามัน จะเป็นอะไรไหมนะ ตอนนี้ก็รอดูไปก่อนว่าจะเกิดอะไรขึ้น จนกว่าขาของนายจะหายดี วันถัดไป หา เด็กคนนี้เป็นใครกัน
ชื่อของฉันคือมิมิซึกุ หลังจากนี้ผมขอเรียกน้องว่ามิซึกุแล้วกันนะครับผม โอเค
เอ๋ เธอเป็นคนที่เงียบและน่ารักมาก สุดท้ายแล้ว ฉันก็ได้มาอยู่กับมิสุกุจัง อรุณสวัสดิ์ตอนเช้า มิสุกุจัง เอ๋ เธอไม่ได้อยู่ตรงนี้งั้นเหรอ สวัสดีตอนเช้านะ เธอไปอยู่ที่ไหนมางั้นเหรอ ไอ้นั่นมันขนมปังครีมสดที่ฉันซื้อมาเมื่อวานนี้ เธอจะบอกฉันว่าอยากกินมันด้วยกันงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าเธออยากจะกินมันด้วยกันแฮะ เวลาที่เธอนอน เธอก็ต้องนอนบนเตียงนะ
หา
ต้องนอนอยู่บนนี้ในขณะที่เธอหลับอยู่นะ นี่มันเป็นคืนแห่งการต้านทาน สิ่งยั่วยวนใจ เฮ้ยมึงใจเย็นนะ มึงอย่านะ กูแจ้งตำรวจจับนะ จับข้อหา2ประการเลยนะ เปเด็ก กับ ล่วงละเมิดสัตว์ มึงอย่านะ
กูจะบอกให้ตำรวจมาจับหาไป
ลองคิดดูให้ดีสิ มิสุกุจัง เธอมีชื่อเล่นที่เอาไว้เรียกตัวเองบ้างไหม
ส่ายหัวส่ายหัว
ฉันเข้าใจแล้ว มันค่อนข้างยากที่จะเรียกเธอ ถ้าเธอไม่มีชื่อเล่น งั้นเอาเป็น มาชิโร่ล่ะ เป็นไง
หืม มาชิโร่
และนี่คือที่มาของชื่อมิสุกุจัง กลายมาเป็นมาชิโร่จัง ฉันขอโทษทีนะ ที่เธอต้องมาใส่เสื้อผ้าของฉัน ดังนั้นแล้ว มาชิโร่จัง เราไปช้อปปิ้งเสื้อผ้ากันดีไหม
อืม
ฉันสงสัยจังว่าเราจะถูกมองว่าเป็นพี่น้องที่สนิทกันหรือเปล่านะ ไม่ กูมองมึงเป็นเป เฮียเป เราเป็นเป เรามาถึงที่ร้านขายเสื้อผ้าแล้ว
มันเหมาะกับฉันไหม
มันเหมาะกับเธอมากจริงๆ
แล้วชุดนี้ล่ะ
พอใส่ชุดนี้แล้วดูดีมากเลย มาชิโร่จังชอบใส่เสื้อผ้าที่เธอไม่เคยใส่เป็นประจำ
ฉันดูเป็นยังไงบ้าง
โห มาชิโร่จัง เธอดูดีมาก ดังนั้นเธอจึงสามารถใส่ชุดเมดนี้ได้พอดี ฉันคิดว่ามันเหมาะกับเธอมากจริงๆ
แล้วอันนี้ล่ะ
ฮะ ลือไม่ชอบชุดนี้จริงๆงั้นลือ โอ้โห ดูดีมาก ลือสามารถคอสเพลย์ได้ด้วย
อันนี้รู้สึกสบายตัว
มันเหมาะกับเธอมาก แล้วดูเหมือนว่ามันเหมาะกับการใส่ไปข้างนอกด้วย ดูยังไงก็เหมือนกับว่าเธอกำลังสวมชุดยูนิฟอร์มอยู่เลย
กระเป๋าใบนี้น่ารัก
ใช่แล้ว ฉันก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน
อ๋อ
ชุดด้านนอกก็ดูดีเหมือนกัน ดังนั้นก็ควรซื้อเช่นเดียวกัน มาชิโร่จัง เธอน่าจะรู้สึกพอใจมากกับการลองเสื้อผ้า
ฉันคิดว่าฉันชอบตัวนี้
โอ้ มันหลวมๆและดูน่ารัก
พวกมันดูเหมือนปีก หมวกกับคุกกี้
มาชิโร่จังหยิบเสื้อผ้าสำหรับออกไปข้างนอก
เราได้ไปเยี่ยมชมทุกร้านค้าแล้ว
เราสามารถซื้อสิ่งของที่จำเป็นได้เกือบหมดแล้ว แม้ว่าเราจะซื้อของที่ไม่จำเป็นบ้างด้วยก็ตาม เอาละถึงเวลาที่ต้องกลับบ้านแล้ว
อาจารย์คะ ขอบคุณค่ะ อาจารย์
เอ๋ เป็นแค่จินตนาการของฉันเองงั้นเหรอ ดูเหมือนว่าฉันจะเห็นเธอยิ้มเป็นครั้งแรกเลยนะ
เรากลับมาแล้ว เรากลับมาบ้านแล้ว ฉันเหนื่อยกับการเดิน ฉันจะไปอาบน้ำ
ทำไมเธอถึงชูสัญลักษณ์สันติภาพกันล่ะ
ฮึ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 เสร็จแล้ว
มาชิโร่จัง ทำไมถึงมีฟองสบู่ออกมาข้างนอกกันล่ะ
ขอโทษนะ
คราวหน้าก็พยายามอย่าให้เป็นฟองมากเกินไปเข้าใจไหม ผมยาวทำให้เกิดปัญหาในช่วงหน้าร้อนนะ อยากจะตัดผมอีกรอบไหม
ไม่เอา
เวลาอาหารเย็น รอสักครู่นะ ฉันจะเอาก้างปลาออกก่อน พูดว่าอา
อา
มาชิโร่ชอบกินทุกอย่างเลย เธอดูเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นอยู่เลย เธองีบหลับเร็วมาก หรือว่าเธอจะเหนื่อยมากเลย ราตรีสวัสดิ์นะ มาชิโร่จัง ฉันหวังว่าพรุ่งนี้เธอจะคงยังมีความสุขเช่นกันนะ ฉันตื่นขึ้นมาได้ยังไงก็ไม่รู้ ได้เวลาไปเข้าห้องน้ำแล้ว เหรอ มาชิโร่ไม่ได้อยู่ที่นี่งั้นเหรอ เธออยู่บนระเบียงนี่เอง ว่าแต่เธอไปทำอะไรอยู่ตรงนั้นกันนะ โอคาซัง เธอรู้สึกเหงาหรือเปล่านะ มาชิโร่จังบอกว่าเธออยากจะลองทำอาหารตอนเช้าดู
มาทำกันเลยดีกว่า
มาทำกันเลยเถอะ มาทำกันเลยเถอะ ไม่เล่นดีกว่า ทำดีมาก เพื่อประโยชน์ในการเติบโตของเธอ นายของเธอจะสอนเธอว่าจะต้องทำยังไงและคอยดูแลเธอ แล้วอย่าลืมปรุงรสด้วยล่ะ
อืม หนูทำพลาดอืม
ไม่เป็นไรนะ ความล้มเหลวคืออีกหนึ่งก้าวในการก้าวไปสู่ความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง เนื่องจากเป็นฤดูร้อนแล้ว ไปเที่ยวทะเลกันเถอะ มาชิโร่จัง
อืม ไปกันเลย ว้าว ตื่นเต้นตื่นเต้น
โห นี่มันสวยงามมากเลยใช่ไหมล่ะ แล้วกลับมาเจอกันที่นี่อีกครั้งหลังจากที่พวกเราเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเสร็จแล้วนะ
อืม คุณคิดว่าเป็นยังไง หนูดูน่ารักไหม
ใช่แล้ว เธอดูดีมากเลย มันเหมาะกับเธอมากจริงๆ ดูนี่ ทะเลก็ประกอบไปด้วยน้ำเกลือทั้งนั้น
หืม เห
มีอะไรหรือเปล่า มาชิโร่จัง
อืม
เว้ย
เนี่ย
นี่เป็นแผนการที่เธอจะสาดน้ำใส่ตัวฉันใช่ไหมฮะ เธอทำสำเร็จแล้วล่ะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เหี้ย แล้วพวกเราก็มาซื้ออาหารกลางวัน งั้นเราไปกินยากิโซบะกันไหม
ยากิโซบะ
เล่เข้ามา เล่เข้ามา ยินดีต้อนรับ หนูน้อย นี่เป็นครั้งแรกของเธอที่จะได้กินยากิโซบะใช่ไหม งั้นก็ฉันจะให้บริการเป็นพิเศษให้เธอแล้วกันนะ คุณพูดจริงงั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้น ผมขอสั่งเพิ่มอีกอันครับ เยี่ยมมากเลยนะ มาชิโร่จัง เฮ้ มาชิโร่จัง เธอดูผิวแทน น่ารักมากเลยนะ เป็นไปได้จริงเหรอที่จะได้ผิวสีแทนสวยๆแบบนี้
หืม
มาชิโร่จัง ผิวแทนได้ง่ายมากเลย นี่ยังไงล่ะ มาชิโร่จัง
หา
พูดว่า
อืม หืม หา
อยากลองทานด้วยตัวเองไหม
อืม หวา หืม อร่อยจังเลย เซนเซ คุณก็ลองทานเหมือนกันสิ
โห ขอบคุณนะ ฉันจะทาน รสชาติดีมากเลย เอ๋ เดี๋ยวก่อน มาชิโร่จัง เอ๋ อีกคำงั้นเหรอ หา มาชิโร่จัง เธอยังได้ยินฉันอยู่ไหม ทาดา ฉันซื้อดอกไม้ไฟถือมาด้วยละ
อ๋อ ดอกไม้ไฟ
ฉันหลีกเลี่ยงการซื้ออะไรก็ตามที่มันเสียงดังมากเกินไป ดังนั้นไม่ต้องกังวลนะ แล้วเธอก็ต้องจุดมันแบบนี้นะ ดูนี่ สวยใช่ไหมล่ะ
ว้าว
<laughs> ต่อไปคือ ดอกไม้ไฟพวกนี้ ไฟของใครที่ติดอยู่จะแพ้ พร้อมยัง เหรอ
หา ของหนู หมดเรียบร้อยแล้ว
อย่าบอกนะ นี่คือความพ่ายแพ้ของฉันน่ะ
ฮิฮิ
โห อย่าเผลอปล่อยให้มันหลุดจากมือของเธอนะ ฉันกำลังสตาร์ทเครื่องอยู่
หืม
เธอดูเหมือนเหนื่อยมากจริง
หืม เอ๋ master มีคน
ๆเหรออะไรนะ มีคนงั้นเหรอ ก่อนหน้านี้พบคนนอนหมดสติอยู่ที่ชายหาด ฮะ ฉันอยู่ที่ไหน ฝ้าเพดานที่ไม่คุ้นเคย ฉันอยู่ที่ชายหาดซะอีก หญิงสาวที่พวกเราเจอที่ชายหาด ตอนนี้เธอตื่นแล้ว ฉันดีใจมากเลยที่คุณตื่นขึ้นมา ไข้ขึ้นสูงมากเลย โห มีโจ๊กด้วยนี่นะ หา อาหารงั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่าอาหาร
คุณตื่นแล้วงั้นเหรอ
กลิ่นและบรรยากาศแบบนี้ นั่นเป็นเธอ ใช่ไหม ที่รักของฉัน เอ๋ ลูกสาวของฉัน เป็นเธอนี่เอง ลูกสาว โอ้ สวัสดีครับคุณแม่ ค่ะ คือว่า ฉันมาอยู่ในร่างมนุษย์นี้น่ะ และไม่มีบ้านให้กลับ ถ้าฉันจะอยู่ที่นี่กับพวกเธอ จะได้ไหม ฉันจะทำงานทุกอย่างเลย ก็ได้อยู่หรอกครับ ในขณะที่ผมไม่อยู่ ผมจะขอบคุณมากเลย ถ้าคุณสามารถช่วยงานบ้านให้ผมได้
ปล่อยให้เป็นหน้าที่ฉันเอง
ว่าเออมือฉันดื้น ค่ะ คุณโอเคใช่ไหม มันกำลังดูดผ้าปูที่นอน ขอโทษที ผมจะสอนคุณวิธีทำมันอย่างถูกต้องเอง กรุณาสอนเธอให้ด้วยนะ ขอโทษที ผมจะสอนคุณวิธีทำความสะอาดที่ถูกต้องเอง กรุณาสอนเธอด้วยเช่นกันนะ มาชิโร่จัง
ฉันขอโทษมากๆค่ะ
มาสเตอร์ของพวกเขาจึงขอให้พวกเขาไปซื้อของให้เขา
มันทำเอาดูเหมือนว่าเธอเป็นแม่ของฉันเลยนะ ถ้าหากว่าเราประสบปัญหา พวกเราก็จะช่วยกัน มีทางลัดอยู่ทางนี้ ขอบคุณค่ะ
เป้าหมายเข้ามาในตอกแล้ว ขอย้ำ เป็นคนทางซ้าย ไม่ใช่ทางขวา คนทางซ้าย คุณแม่อกบุ้มบุ้มนั่น
อะไรกัน กระเป๋าของหนู
เฮ้ย กูไม่ได้บอกให้เอากระเป๋า กูบอกให้เอาคุณแม่ โถ
ฮะ อยู่ที่นี่และเป็นเด็กดีนะ เข้าใจไหม
ใช่แล้ว พวกเขาไม่ได้ไล่ตามฉันมา การเล็งเป้าหมายไปที่หญิงสาวต่างหากที่ถูกต้อง ตอนนี้ฉันต้องรีบออกไปจากที่นี่ซะ
อ้าวเรียบร้อยโดนเตะเข้าไปจังๆเลยน้อง ผมก็อยากโดนเตะด้วยครับเตะผมทีครับ ทำไมคุณถึงขโมยกระเป๋าของฉันล่ะ ที่รักจ๊ะ อย่าเข้าใกล้เขามากนักนะ
เพราะเงินยังไงล่ะ เงิน ทุกคนก็ต้องการเงิน แม้แต่เจ้าของช่องก็ด้วย
อันนั้นก็ต้องการเหมือนกัน แต่ที่ต้องการคือเจไอสัตว์
แค่นั้นแหละ ผมผิดไปแล้ว ผมจะไม่ขอให้คุณอภัยให้ผมหรอกนะ แต่ว่าขอโทษนะครับ
น่าสมเพชว่ะ เขาเหรอวะ มึงนั่นแหละ คุณกำลังร้องไห้อยู่เหรอ
ถ้าเธออยากหัวเราะเยาะฉัน ก็เชิญหัวเราะเยาะฉันไปเลยสิ ฉันทำเรื่องน่าสมเพชลงไปมาก ฉันกลับไปอีกไม่ได้แล้ว บทมึงยาวชิบหายเลยสัตว์
คุณคงมีช่วงเวลาที่ยากลำบากอยู่บ้าง คุณชาย ถ้าคุณไม่รังเกียจที่จะแบ่งปันเรื่องราวของคุณกับฉันแล้วก็
เฮ้อเด็กเวรอย่างแกจะไปรู้อะไรวะ ทำเหมือนกับว่าแกเข้าใจจุดยืนของฉันดี
ฉันไม่รู้หรอกนะ แต่คุณทำหน้าเหมือนจะบอกฉันว่า ช่วยฉันด้วย โอ้ย โอ้ย มันบ่นเฮียอะไรเนี่ย ขนาดคนแปลอังกฤษเขายังแปลไม่ออกเลย โอ้ย สรุปคร่าวๆคือไอ้หมอนี่มันน่าจะออกจากบ้านแล้วก็น่าจะทะเลาะกับครอบครัวมั้งฉันมั่นใจว่าพวกเขาจะมา
นี่คือทางเลือกที่ดีที่สุดจริงๆแล้วงั้นเหรอ
มาสเตอร์บอกว่าเขาจะไม่หนีอีกต่อไปแล้ว ถ้าเธอพูดเช่นนั้น เธอน่ะโตขึ้นมากเลยนะ ที่รัก แต่เขาฉีกกระเป๋าของหนูออก และหนูก็ตบเขา3 ครั้ง เขาสมควรได้รับมันอย่างถูกต้อง
หรอ เธอโดนคนล้วงกระเป๋าเหรอ
ใช่แล้วละ ดูเหมือนว่าเธอจะได้รับบาดเจ็บที่แก้มเมื่อตอนนั้น ต้องกังวลนะคะ มาสเตอร์ คุณแม่จัดการเรียบร้อยให้แล้วค่ะ
กระเป๋าที่ขาดน่ะ เอาไปส่งซ่อมแล้วนะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ผมดีใจที่คุณทั้งสองปลอดภัย และหมาม้าซังก็ไม่บาดเจ็บด้วย
มาสเตอร์
มันสุดยอดมากที่คุณสามารถปกป้องลูกของคุณได้ โดยไม่ต้องถูกข่มขู่จากกลุ่มคนที่น่ากลัวแบบนั้น
เอ๋ มาสเตอร์ซัง ฉันได้รับคำชม ฉันไม่เคยได้รับเลยในชีวิตฉัน มาสเตอร์ เราจะต้องคุยกัน มาสเตอร์ หนูต้องการให้คุณตั้งชื่อให้แม่ของหนู หนูได้ยินมาจากแม่ว่ามีแต่สัตว์วิเศษเท่านั้นที่จะมีชื่อ มันเหงามากเลยนะ ที่แม่ต้องเป็นคนเดียวที่ไม่มีชื่อ
มาชิโร่จัง ความรู้สึกห่างไกลของเธอในสมัยนี้มันมีอะไรผิดปกติหรือเปล่านะ จริงๆแล้วฉันกำลังคิดที่จะตั้งชื่อให้เธออยู่ ถ้าเธอไม่รังเกียจ ฉันอยากจะได้ยินเรื่องความทรงจำของเธอเกี่ยวกับหมาม้าซัง สิ่งนี้จะเป็นประโยชน์ในการตั้งชื่อมากเลยนะ
หา มาสเตอร์ซังจะตั้งชื่อให้ฉันเหรอคะ
นี่เป็นความคิดของมาชิโร่จัง เธอบอกว่าเธอรู้สึกเหงา เพราะไม่สามารถเรียกชื่อของคุณได้
โห ขอบคุณนะที่รัก แล้วก็มาสเตอร์ซังด้วย คุณมีถุงใต้ตาเยอะมากเลยนะ มันเป็นความผิดของฉันใช่ไหม
เปล่าหรอกครับ ผมแค่อยากทำให้คุณมีความสุขนะครับ การได้รับชื่ออีกครั้งถือที่วิเศษมากเลย ใช่ไหมครับ
โอ้โห คุณคงไม่ได้บังคับตัวเองอยู่ใช่ไหม เอ๋
สัญญาณความเป็นแม่
คืนนี้ฉันจะทำให้แน่ใจว่าคุณจะหลับสบาย
หลับสบาย อยากรู้อีกเลย
เอ๋ แม่คะ คุณจะไปต่อไม่ได้ ถ้าไม่มีหนู หนูก็อยากมีส่วนร่วมในเรื่องนี้ด้วย
หืม หืม
ถึงเวลาประกาศแล้ว ชื่อของหม่าม้าคือ
มันก็ประมาณช่วงที่เราเจอกันใช่ไหม ฉันขอโทษนะที่มันต้องเป็นแบบนี้นะ ฉันไม่สามารถปกป้องได้ เข้มแข็งไว้นะ เพื่อประโยชน์ของฉันด้วย
ฉันหิวมาก ฉันต้องหาอาหาร
โห อีกาเยอะเกินไปแล้ว ฉันมาถึงจุดนี้ได้แล้ว บางทีจะดีกว่าถ้าฉันหันกลับไป หืม ลูกฮูกเหรอ แม่ของเธออยู่ที่ไหนกัน
เธอไม่อยู่ที่นี่อีกแล้ว
ฉันก็สูญเสียครอบครัวไปด้วยเหมือนกัน เราเหมือนกัน ที่นี่ไม่ปลอดภัย ดังนั้นตามฉันมา
คุณเป็นใครเหรอ
ฉันก็เหมือนเธอนั่นแหละ เป็นนกฮูกไร้ชื่อ แล้วฉันจะเป็นครอบครัวของเธอเอง
จริงเหรอ
เนื่องจากเธอเป็นผู้หญิง ฉันจะเรียกเธอว่า มูซูเมะจัง
มูซูเมะจัง
อะไรนะ ฉันควรจะให้เธอเรียกฉันว่า
มามะ
มาม่าเหรอ ฉันหวังว่ามันจะดีขึ้น สักวันหนึ่งเราอาจจะกลายเป็นครอบครัวที่แท้จริง
ตกลง ชื่อของคุณคือ มาชูชุ มาแมน กรุณาดูแลพวกเราตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป
คืนนั้นเอง
ขอบคุณมากนะ สำหรับชื่อจริงๆ แล้ว ฉันรู้ว่าเธอกำลังคิดชื่อให้กับฉันอยู่ จริงเหรอ ได้ยังไงกัน เมื่อคืนนี้น่ะ หา มูชูเมะจัง เธออยู่ในห้องนั่งเล่นหรือเปล่า ไฟเปิดอยู่เหรอ มูซูเมะจังเหรอ ฟูกของแม่รู้สึกเหงานิดหน่อยนะ อะล้อเล่นนะ มาสเตอร์ซัง ทั้งสองคนนอนหลับอยู่ใช่ไหมคะ ถ้าไม่นอนฟูก เดี๋ยวจะเป็นหวัดเอาได้นะ รู้ไหม อะ เอ๋ และนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริง ขอโทษที่แอบมองนะ มาแมน ตอนที่หนูกับมาสเตอร์กำลังตัดสินใจเลือกชื่อให้คุณ หนูบอกเขาไปว่าเราไม่ใช่ครอบครัวกัน ดังนั้นหนูควรเป็นคนขอโทษ ไม่หรอกนะ ฉันไม่ได้โกรธ มันเป็นเพราะสิ่งนั้นที่ทำให้ฉันมีความผูกพันที่แน่นแฟ้งยิ่งกว่าสายเลือด ฉันจะรักษาชื่อที่ฉันได้รับไว้ให้ดี ขอบคุณมากนะ มาชิโร่ แล้วก็จบไปแล้วนะครับผม ถ้าชอบก็สามารถกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ <coughs> โอ้ย ช่วงนี้ก็เป็นหวัด <laughs> ถ้าหากว่าพากย์ผิดแปลผิดหรือว่าพากย์ไม่ดีตรงไหนก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะตรงนี้ด้วยนะครับพอดีว่าเป็นหวัด <laughs> โอ้ย งั้นแล้วก็มันก็จบแล้วนะครับ ทางเว็บมีแค่ 31 ตอน แล้วก็ไม่ได้ปล่อยยาวมาตั้งนานแล้ว ก็น่าจะจบแล้ว งั้นเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ก็ต้องขอไปพักผ่อนก่อน <laughs> ไม่ไหวแล้ว